มาหัวนี่
สวัสดีครับ มาหอดมาถึงแล้วนะครับผม ยินดีต้อนรับ
พื้นที่มันก็จังมันบ่ชินตาเขานี่แหมพ่อเขาจะว่าเขาบ่ทันเคยมา
ทุกๆท่านเข้าสู่ช่องฮักแพงลำเพลิน Official นะครับ อ่า มาหอดแล้วก็ลืมแล้วครับ
คุยเอ้ยลืมปืนความจำไหมนะ
เดี๋ยวจะรื้อฟื้นให้
พ่อหิวข้าวปะไปหา
นี่ล่ะเคยมาบ่ลูกอยู่นี่ลูก
อย่าลิขสิทธิ์
เคยมาค่ะ
นั่น
ไม่เฝ้าไป
เคยมาตอนอยู่วงหนึ่งจำได้
เออ
มาแจกเสื้อ
แล้วจำได้ไหม
อ่า มาแจกเสื้อผมมา
จำได้ไหมว่าอะไร
สวัสดีพ่อตุ้ยคร
จำได้ว่าแจกัเสื้อ
บมา
ไม่จำเหตุการณ์อะไรได้ไหม
เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
เอาอีกแล้วพ่ออยู่อีกแล้วเนี่ย พ่ออีกแล้วแล้วเนี่ย
ถ้าข่อยก็จำบ่ได้เด้อ
เอาเอา
อ๋อจำไม่ดีเหตุการณ์
มันต้องมีมันต้องมีเหตุการณ์อิหยังขึ้นเนาะพ่อตุ้ยเนาะ
ในไลฟ์สดด้วยเดือดกระหน่ำเลยดังสุดๆเลย
ในไลฟ์สดอีก
ตอนเช้ามา
อืม
อ้วนจำไม่ได้ ตอนเช้าเราเขาพูดเขาพูดก่อขวัญกันให้แซ่บเลย
ว่าหยังค่ะ
เรื่องลูกกันแหละ
ให้ย้ำเขาไปถามพ่อดู เขาไปถามพ่อใกล้ๆดู
อหย่างลาพ่อก็บอก
เน่เน่สมอง
จำได้บ่ลูกกำลังเกินอันมนอันหลงมนคนสีซอนั่นแล้วอย่างลงในพ้นหิมหิมหิมะกระโดดขึ้นห้านนั่น
อ๋อ
อที่พ่อแล่น
มองนี้บ่ค่ะ
เออที่พ่อกันรัดเพราะว่าสามปีหอดหอดกึกหอดคนเมานั่น
อืม
เขาโดดขึ้นมาห้านนั่นกลางเวทีเลยนั่น
<laughs> เอ
จำได้ไหม
ในรอบหนึ่งปี
คิดดีๆเพิ่งมาใหม่ๆ
อ่า ในรอบหนึ่งปี คนเมากระโดดขึ้นห้านพ่อตุ้ยเลียนจวดเลยพ่อตุ้ย
พอยุทธกำลังหิ้วลง ไม่ไม่ตอนหนูกำลังเดินลง คนเมากระโดดขึ้นรถอันพ่อก็แล่นนั่นเอง
จำได้ละ
จำบ่ได้อ๋อซื่อ
อ๋อจำได้ละ
อ๋อเรื่องจำว่าได้
บ่ได้ แล้วก็มาแจกเสือนะมันสีเขียวมันบอกเสือตัวเห็นบ่
แม่นค่ะ
เลี้ยวเถอะวะ
<laughs>
พี่ตุ้ยเป็นความจำดีเนาะ
โอ้ยพ่อบ่เฒ่าแต่
ข้าวเดียวเนาะ
กินข้าวกับหยังค่ะ
อายุได้
แล้วไปสุงานหลายๆแล้วก็เลยซื้อเด็ก
มันไปสู่งานหลายโพดพ่อตุ้ยไปสู่หมองสู่หมองโพด
แล้วไปสุงานหลายๆแล้วเลยซื้อเด็ก
โอ้ยเบิ่งน้องๆนะเอา
โอ้เบิ่งน้องนี่ล่ะ
ไปหาสุคนหลายๆก็เลยจำได้เบิด
เขาขอมาซองเบิ่งว่าผู้ใดจะได้
น้อง
ไปหาสุคน
น้อง
อีหลีผู้เดียวให้
หลาย
อืม
<laughs>
หลัง
เน่ก็ผู้ใดนี่
เกี่ยมบ่
แก้มนะแก้ม
ๆแก้ม
แล้วมาเบิ่งสลาให้ ส่วนลูกคนเต่า
เขาปะ
ไปยางลบไปก่อนยางไปทางทางน้ำผมก่อนมันดีกับคิด
นี่ก็ หาซื้อแนวกินครับผมหิวข้าวตื่นขึ้นแล้วหิวน้อยตื่นขึ้นมาก็หิวข้าวแล้วครับ อ่ะ นอกจากอาหารเซเว่นเฮามาหาอาหารหน้างานเฮาบาดนี้
กินจังซี่ล่ะ
เออกับกับข้าวครัวเฮาเนาะ
กินตำบักหุ่งหั่นน่ะเขาสิสวงน่ะง่วง
เออ
จะตื่นมาหยังกะดอกกระเดียตื่นมาแล้วก็บ่หลับบ่นอน
นี่ ข้าวหลาม
ตำพริกอันนี้ก็แซ่บ
หาแนวกินเด้อครับ หาแนวกินหน้างาน
เด้อหลามเด้อ
อืม ได้ได้หยังกิน
กินยำลูกชิ้น
ใส่ยำบ่ลูก
แก้วละสิบบาทจ้าย้ำ
เอายำเอายำเอา ยำบ่แม่
ย้ำจ้ะ
ครับผม
พูดแล้วแนวกินเจียวอีหยัง ก็มีปักแตงอะไรอย่างเจียวปักแตงไปตำ
นี่แนวแซ่บอันนึง
มีห้องน้ำบ่
นี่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 
นั่นละของแซ่บแซ่บ
คนหน่อยบ่ต้องกินเนี่ยคนหน่อย
ก็ย่อไปทอลูกมาสิกินน้ำ
มันเป็นมันมันไอ
ยังไงกินเด้อนี่
ไม่ถือเป๋าเงินมาสับ
เอามาแม่ก็พอสิกิน
เดี๋ยวมาเอาเด้อจ้ะ
อาจังเมา เดินก่อน อืม เอามาเอามา
ขนมจีบจ้ะ
เดี๋ยว สลับ ซาลาเปาครับเกี่ยมซาลาเปามาซื้อซาลาเปาแล้วบัดนี้เอา เอาเป็นพรีเซนเตอร์ให้พ่อเด้อซาลาเปา
ซื้อขนมจีบ
เออนี่นะ เอาเอาเอา
ไป แล้วเนาะ
<laughs> โอ้ยหอมเลยครับซาลาเปาไหม นี่มีขนมจีบด้วย
ไม่ได้กินซ้ำ บ่มีผักแตง
นะ
เอาใส่เค็มจ้า น้องฮักแพงว่าแม่นบ่เนี่ย
แมนครับผม
โอ้ติ
<laughs>
ไทยพี่เด้
อ่า เอา หน้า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 ถ่ายรูปก่อน
เริ่มเริ่มไทยกับน้องฮักแพง
อืมอืมเอาละครับโดเรแมมโดเรแมมไปหาสี่แนวกินแล้วครับนั่น <laughs> หาซื้อสี่เอาแนวกินแล้ว
แม่สิกิน ตำบักหุ่ง
อะไรอย่างเนาะ
อันนี้ก็สิบห้า
อืม
เลือกได้มันบ่จ้ะ
เดี๋ยว คน
ลูกบ่กินดาบแม่กินให้ก็ได้ดอก เอาสามให้หนูได้เลยบ่จ้ะเดี๋ยวสิไปญาติกันเฮียน
อันนี้อีหยังจ้ะ
ไปท้ายรูปน้ำแม่แล้วเนี่ย
เอาแม่ผมถ่ายให้ก็ได้ เอาผมถ่ายให้ถ่ายครู อ๋อเอาเหรออ่า เอาได้
ใช่
พ่อหันกล้องดีๆนะ
อ่าหนึ่งสองสาม ครับ
ขอบคุณค่ะ
เบิ่งดูได้ได้เบิ่งดูได้ปะ
พี่ขอถ่ายรูป
อ่า <laughs> นี่นะครับ เอฟ ซี นะครับพ่อแม่นะครับมาถึงหน้างาน ถ่ายรูปคุณพ่อผม
ได้เดี๋ยวเลย
อ่า
ไม่แต่หาเกียรติตัวจริงเลยนะอุ้ยแรง
อืมเฮ็ดข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะ
เพื่อนว่ามีบักแตงขายไหมแต่บักแตงกินต่ำ
อยากตำหมกแตง หายำลูกชิ้นก่อน เดี๋ยวใจ เอาขนมนั่นไง
ลวกมาม่าอยู่จ้ะแป๊บนึง ยี่สิบบาท
ไม่ได้พกเงินเลย
ยี่สิบบาท
ยำลูกชิ้น
เจ้าบาทจ้ะ
หกสิบบาทจ้ะ
อ่านะครับอาหารหนางานครับผม <coughs> อร่อยแซ่บจี๊ดนี่ยำฟรีนะครับผมลูกชิ้นหนางานนะครับผมยำฟรีนะครับ มามานะครับ อุดหนุน พอพอเป็นไงนะครับผม
อันนี้ซาวบาท
นี่รีวิวครับรีวิวแนวกิน อาหารหนางานครับครับ เออขนมดอกบัวเมียนบ่เมีย ถ้าแซ่บเลยวะ มามามาครับมาอุดหนุน
เดี๋ยวซิมมึงก่อนนะว่ามันแซ่บบ่
เนาะโดยให้โดยเลยแม่มซีมก่อนครับ
เออเดี๋ยวโปรโมทร้านให้เพื่อนเลย
โปรโมทเบิ่งอ่าซีมเบิ่งเพียงใดรสชาติ
แซ่บอยู่กรอบ
เนี่ยสดๆครับจากกระทะนะครับ ทอดขึ้นใหม่ๆหอมๆมาเด้อ มาเลยครับผมทีมงานนะครับมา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 
แซ่บอีหลี
อืม
มันกรอบนะ
นี่แหละทอดใหม่ๆสดๆนี่แหละ กรอบอยู่แล้วหอมอยู่แล้ว
เอาปัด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 ใส่อยู่ในโทรศัพท์ ตัวจังที
นานเป็นแม่เป็นโตงได้แม่
แม่น่ะเป็นแฟนคลับเบิดมือเบิดพื้นอะไรโทรทางกันไม่ชนะนะ
เป็นได้แม่อยู่เห็นตัวจริงกับตัวกับในโทรศัพท์เป็นได้แม่
ตอนปีกายนี่ฮักแพงยังไม่ทันได้ขึ้นแมันบ่
แล้วครับ
ที่ม้าบานเฮาน่ะ ขึ้นแล้วจ้ะ
ขึ้นครับขึ้นอยู่
มาน้ำวงหนึ่งค่ะ
แต่ว่าขึ้นอยู่วงหนึ่งครับมาตอนนั้นครับ
มาล้ามค่ะ ฮักแพงห้องเพลงอันอันเล้าเล้าน่ะม่วน
อืม
แต่บ้าตุย เบิ่งประจามไม่ไงสุภาพแล้วกล้วยอยู่เนาะ
แม่นครับ
แฟนคลับสาวน้อยแฟนคลับวรชัย ใส่เสื้อบ่อยจะดู
อ่าเดี๋ยวยำแนวยำลูกชิ้นกินกับแซ่บแล้วครับ ถ้าหนูมาฝากพ่อแม่ติดตาม อี พี ที่สองนะครับผม
แต่เจอกัน อี พี ต่อไปนะคะ ขอกิน
อ่าขอ
ไม่ได้ยินเสียงดอกเพราะว่าปิดเสียงคือเก่า
ขออนุญาต ซื้อแนวกินนะครับผม